โอ้แม่เจ้า สวยจังเลย ไม่กล้ากินอ่ะ ตลับนี้ 100 อุ้ยมีเชอร์รี่ด้วย ชมพู่ ลูกท้อ ส้ม อื้อหือดูสิ เนี่ย 100 นี่ ของชอบขนมเลไล ขนมขี้หนู กระท้อนทรงเครื่อง ชุดนี้ 100 อ๋อยกินดีไม่กินดีหนอ เนี่ยดูสิ 100อันนี้ 60 บาท อันนี้ 100ไปกินบะหมี่ของหน่งชาชาชาแล้วก็เขาก็เอามาขายเนี่ย ดูดิเนี่ย 100ถูกมากเลยเนี่ย แม่เจ้าไม่กล้ากิน มันสวย